การเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายตอนที่ 1สวัสดีครับน้องๆ มาเรียนรู้กับคณิตศาสตร์แสนสนุกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับคาบเรียนเรื่องการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์มากมายเลย น้องๆได้รับเงินจากคุณพ่อคุณแม่วันละเท่าไหร่ และในหนึ่งวันเราใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่กันบ้างนะ และการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันมีประโยชน์อย่างไร เราไปติดตามเรื่องราวของเพื่อนๆไปพร้อมๆกันครับ
นักเรียนคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนในวันนี้ ครูขอถามว่าในหนึ่งวัน นักเรียนได้รับเงินค่าขนมมาวันละเท่าไหร่กันบ้าง และใช้จ่ายวันละเท่าไหร่ มีเงินเหลือกลับบ้านบ้างหรือเปล่า ใครจะตอบครูก่อน
ผมได้มาวันละ30 บาทครับ ผมกินขนมหมดเลยครับ
หนูได้วันละ40 บาทค่ะ หนูซื้อไม้บรรทัด ดินสอ และขนม บางวันก็มีเงินหยอดกระปุก บางวันก็หมดค่ะ แสดงว่านักเรียนรู้รายรับและรายจ่ายของตัวเอง ว่าในแต่ละวันมีเท่าไหร่บ้าง แต่ถ้าครูให้นักเรียนทำตารางบันทึกรายรับรายจ่าย นักเรียนคิดว่าจะได้รับประโยชน์อะไรกันบ้าง หนูคิดว่าเราจะทราบว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราซื้ออะไรไปบ้างค่ะ เก่งมากจ้ะเม แต่ประโยชน์มีมากกว่านั้นนะคะนักเรียน ทำให้เราทราบรายรับรายจ่ายและจำนวนเงินคงเหลือ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ในภายหลัง และยังทำให้เรารู้จักการประมาณค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมในแต่ละวัน รู้จักซื้อในสิ่งที่จำเป็น ซึ่งจะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นนักเรียนต้องฝึกทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองในแต่ละวันด้วยนะคะ ในวันนี้ที่ครูถามนักเรียน นักเรียนทราบหรือยังว่าครูจะสอนเรื่องอะไร ทราบค่ะ คุณครูจะสอนเรื่องการทำบันทึกรายรับรายจ่ายใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเม การทำบันทึกรายรับรายจ่ายทำได้ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน ตารางบันทึกรายรับรายจ่ายจะประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ ชื่อ ช่วงเวลาที่บันทึก และตารางสำหรับบันทึก ซึ่งแบ่งเป็นช่องวันเดือนปี รายการ รายรับ รายจ่าย และคงเหลือ ซึ่งความกว้างแต่ละช่องไม่ได้กำหนดตายตัว สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะคะ ซึ่งการทำบันทึกรายรับรายจ่าย สามารถทำบันทึกการใช้จ่ายประจำวันของเราเอง และยังทำบันทึกค่าใช้จ่ายของห้องเรียน หรือสหกรณ์เป็นต้น อย่างตารางข้างต้นนี้ ครูจะนำโจทย์การบันทึกรายรับรายจ่ายนี้ไว้บนกระดานมาให้ แล้วให้เราทำไปพร้อมกันนะคะ ครูจะอ่านให้ฟังค่ะ ให้นักเรียนดูบันทึกค่าใช้จ่ายของนักเรียนชั้นประถม 4/3 ในการเตรียมงานจัดบอร์ดนิทรรศการสัปดาห์วันสุนทรภู่ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 มีรายการดังนี้ งั้นเราจะพิจารณาโจทย์การบันทึกรายรับรายจ่ายอันนี้กันนะคะ เริ่มแรกเราเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายของนักเรียนชั้นประถม 4/3 ให้รู้ว่าบันทึกนี้เป็นของใคร ต่อมาเราจะบันทึกเพื่องานอะไร และในช่วงเวลาใด ใครตอบครูได้บ้างคะ
ผมครับ เราจะบันทึกว่าในการเตรียมงานจัดบอร์ดนิทรรศการสัปดาห์วันสุนทรภู่ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2555 ครับ
เก่งมากค่ะท็อป ต่อมารายการใดบ้างเป็นรายรับ และรายการใดบ้างเป็นรายจ่าย หนูตอบค่ะ เก็บเงินจากนักเรียน 25 คน คนละ 10 บาท เป็นเงิน 250 บาท เป็นรายรับ ส่วนซื้อรูปภาพและโปสเตอร์ 52 บาท ซื้อกระดาษสี 31 บาท 50 สตางค์ ซื้อโฟม 64 บาท ซื้อริบบิ้น 22 บาท 50 สตางค์ และซื้อเข็มหมุดกับกระดาษกาว 18 บาท ทั้งหมดนี้เป็นรายจ่ายค่ะครู เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปครูจะกรอกข้อความต่างๆ มาใส่ลงในช่องตาราง เพื่อแสดงการบันทึกรายรับรายจ่ายกันค่ะ เริ่มจากเราบันทึกรายรับรายจ่าย เพื่อแสดงว่าบันทึกนี้เป็นของใคร และเป็นช่วงเวลาใดแบบนี้นะคะ ต่อมาในช่องตารางที่ครูบอกส่วนต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างข้างต้น ก็จะมีวันเดือนปี รายการ รายรับรายจ่าย คงเหลือจะแยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ เริ่มจากรายการแรกกันค่ะ วันที่ 18 เก็บเงินจากนักเรียน 25 คน คนละ 10 บาท เป็นเงิน 250 บาท เราจะใส่ในช่องรายรับ และมีเงินคงเหลือ 250 บาท ต่อมาวันที่ 19 ซื้อรูปภาพและโปสเตอร์ 52 บาท นำไปใส่ในช่องรายจ่าย และนำเงิน 250 ลบด้วย 52 มีเงินคงเหลือ 198 บาท วันที่ 19 ซื้อกระดาษสี 31 บาท 50 สตางค์นำไปใส่ในช่องรายจ่าย ซึ่งจำนวนนี้มีสตางค์เราก็ใส่จำนวน 31 ในช่องบาท และ 50 ในช่องสตางค์และนำเงินคงเหลือคือ 198 ลบด้วย 31.50 จะมีเงินคงเหลือในวันที่ 19 เป็น 166 บาท 50 สตางค์ ต่อมาวันที่ 20 ซื้อโฟม 64 บาท ใส่ในช่องรายจ่าย นำจำนวนเงินคงเหลือ 166.50 ลบด้วย 64 วันที่ 20 จะมีเงินคงเหลือ 102 บาท 50 สตางค์ ต่อมาวันที่ 21 ซื้อริบบิ้น 22 บาท 50 สตางค์ ใส่ในช่องรายจ่าย และนำจำนวนเงินคงเหลือ 102.50 ลบ 22.50 จะมีเงินคงเหลือ 80 บาท วันที่ 22 ซื้อเข็มหมุดและกระดาษกาว 18 บาท ใส่ในช่องรายจ่าย นำจำนวนเงินคงเหลือ 80 ลบด้วย 18 จะมีเงินคงเหลือ 62 บาท ดังนั้นบันทึกรายรับรายจ่ายของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 ในการเตรียมงานจัดบอร์ดนิทรรศการสัปดาห์วันสุนทรภู่ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 จะมีเงินคงเหลือ 62 บาทนั่นเองค่ะ และเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของบันทึกรายรับรายจ่ายที่เราทำมานั้นว่าถูกต้องหรือเปล่า ให้เรานำจำนวนเงินที่เป็นรายรับทั้งหมดมารวมกัน และนำจำนวนเงินที่เป็นรายจ่ายทั้งหมดมารวมกัน แล้วนำจำนวนเงินที่เป็นรายจ่ายทั้งหมดไปหักออกจากจำนวนเงินที่เป็นรายรับทั้งหมด เราก็จะได้จำนวนเงินที่คงเหลือ ซึ่งเท่ากับจำนวนคงเหลือในรายการสุดท้าย อย่างเช่น เรามาตรวจสอบบันทึกรายรับรายจ่ายที่เราทำมากันนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่าจำนวนเงินคงเหลือในรายการสุดท้ายเหลือ 62 บาทจำนวนเงินที่เป็นรายรับคือ 250 บาทจำนวนเงินที่เป็นรายจ่ายคือ 52 บวก 18.50 บวก 64 บวก 22.50 บวก 18 ได้รายจ่ายทั้งหมด 188 บาท นำ 250 ลบด้วย 188 จะได้ 62 บาท แสดงว่าบันทึกรายรับรายจ่ายถูกต้องค่ะ ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆครับ การเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายในช่องตารางนิยมเขียนวันเดือนปีเป็นตัวย่อครับ เช่น วันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2555 จะย่อเป็น 18 มิย 55 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมกลับไปทำบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวันของตัวเองกันด้วยนะครับ จะได้ฝึกให้ตัวเองเป็นคนรู้จักการใช้จ่าย และมีเงินเหลือเก็บออมอีกด้วย คาบหน้าเรามาเรียนกันต่อครับ กับการเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายตอนที่ 2 กันนะครับ สวัสดีครับ